มาค่ะ วันนี้เราจะพามาแอ่วเหนือกันที่ลำปาง นั่งรถม้ารอบเมือง แล้วมานั่งปั้นชามเซรามิกต่อกันที่ธนบดี หรือที่เรารู้จักกันดีในนามว่าชามตราไก่ เป็นชามที่อยู่คู่กับคนไทยมานานเกือบ 60 ปี และไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น เพราะธนบดียังส่งออกสินค้าไปมากกว่า 70 ประเทศ การันตีด้วยรางวัลด้านการออกแบบจากองค์กรระดับโลกมาแล้วหลายรางวัลด้วยเช่นกัน ที่นี่นอกจากเป็นแหล่งผลิตแล้ว ยังมีพิพิธภัณฑ์บอกเล่าการเดินทางของงานเซรามิกให้คนทั่วไปได้เข้ามาชมกันด้วย จะบอกว่าเรื่องราวของเขาน่าสนใจไม่แพ้คุณภาพของงาน ที่ยังคงใช้วิธีการทำมือทุกขั้นตอน หลายคนมองว่าราคาอาจจะสูงไปสักหน่อยสำหรับชามอาหาร แต่เรากลับมองว่านี่คืองานทำมือที่ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะทางจริงๆ ซึ่งเรื่องของความทนทานนั้นบอกเลยว่าหายห่วง ถ้าไม่ทำตกแตกซะก่อนก็สามารถใช้งานกันได้ไปแบบยาวๆเลย ส่วนใครที่อยากมีผลงานเป็นของตัวเอง ที่นี่เขามีเปิดเวิร์กช็อปสำหรับผู้สนใจด้วยนะคะ โดยเราจะสามารถวาดลวดลายต่างๆ ลงบนภาชนะที่เราเลือก จากนั้นก็ส่งต่อไปให้โรงงานเผา ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์ โดยทางโรงงานจะส่งกลับมาให้เราที่บ้านแบบสวยๆกันไปเลย ใครที่มาลำปางแล้วอยากหาอะไรสนุกๆทำ ลองแวะเวียนมาได้ที่ธนบดีเซรามิกค่ะ จบทริปแบบง่ายๆกับเรื่องราวของชามตราไก่ นั่งรถม้าชมเมืองรับลมหนาวในวันหยุด ทริปหน้าจะไปไหนกันต่อดีนะ